รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ครูกุ้งครับ นายสุภชัยแย้มศรี ครูผู้ช่วย ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโคกสูง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสระแก้ว
สวัสดีค่ะ ครูแมวค่ะ นางสุมนทามริวัน ครูกศนตำบล ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเขาฉกรรจ์ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสระแก้ว
วันนี้เราจะมาสอนในรายวิชาพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็ง รหัสวิชา อชสองหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น บทเรียนนี้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรฐานที่ สามจุดสี่ มีความรู้ ความเข้าใจในการพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง มาตรฐานการเรียนรู้ระดับ มีความรู้ ความเข้าใจในการพัฒนาอาชีพให้มีผลิตภัณฑ์ หรืองานบริการ สร้างรายได้ พอเพียงต่อการดำรงชีวิต และเหลือเงินออมตามศักยภาพ ตัวชี้วัด สามารถวิเคราะห์ธุรกิจตามศักยภาพ ห้า ด้าน ได้แก่ ศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ ศักยภาพของพื้นที่ตามลักษณะภูมิอากาศ ศักยภาพของภูมิประเทศและทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่ ศักยภาพของศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่บนเส้นทางของเวลา ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ข้อ หนึ่ง วิเคราะห์ตามศักยภาพทั้ง ห้า ด้าน ได้แก่ ศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ ศักยภาพของพื้นที่ตามลักษณะภูมิประเทศ ศักยภาพของภูมิประเทศและทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่ ศักยภาพของศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่ เพื่อพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็งได้อย่างเหมาะสม ข้อ สอง วางแผนการเข้าสู่ธุรกิจตามศักยภาพทั้ง ห้า ด้าน บนเส้นทางของเวลาได้
แนวคิด ผู้ประกอบการสามารถเลือกประกอบอาชีพได้หลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับจะตัดสินใจเลือกให้เหมาะสม และอำนวยประโยชน์ต่อตนเองในการลงทุนให้มากที่สุด และอยู่ในเงื่อนไขที่สามารถปฏิบัติได้ ดังนั้นเพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในศักยภาพธุรกิจ เพื่อนำไปพัฒนาอาชีพ ให้มีผลิตภัณฑ์หรืองานบริการที่สร้างรายได้อย่างพอเพียงต่อการดำรงชีวิต จึงจะต้องมีการพัฒนาอาชีพของตนเอง เพื่อการมีอยู่มีกิน โดยการค้นหาหรือวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจ ที่เป็นไปได้เพื่อพัฒนาอาชีพให้ก้าวหน้า แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาครูอยากให้ผู้เรียนทุกคนได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อน เพื่อวัดความรู้พื้นฐานในแต่ละคน ไปทำกันเลยค่ะ
ข้อหนึ่ง ข้อใดมีความสัมพันธ์กันมากที่สุดในการทำการเกษตร กอไก่ ทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่กับลักษณะภูมิอากาศ ขอไข่ ศิลปวัฒนธรรมประเพณีกับทรัพยากรมนุษย์ คอควาย ทำเลที่ตั้งกับศิลปวัฒนธรรมประเพณี งองู ลักษณะภูมิอากาศกับทำเลที่ตั้ง ข้อสอง สิ่งใดมีความสำคัญมากที่สุดในการพิจารณาเลือกสินค้าเพื่อจำหน่ายในท้องถิ่น กอไก่ ทำเลที่ตั้ง ขอไข่ ราคาสินค้า คอควาย สิ่งแวดล้อมภายในร้าน งองู ศิลปวัฒนธรรมประเพณี ข้อสาม สุดาผลิตผ้าฝ้ายทอมือ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น เป็นการประกอบอาชีพตามศักยภาพในข้อใด กอไก่ ศักยภาพของภูมิประเทศ ขอไข่ ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ คอควาย ศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติ งองู ศักยภาพของศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิต ข้อสี่ อาชีพการประมง เป็นการประกอบอาชีพตามศักยภาพในข้อใด กอไก่ ศักยภาพของภูมิอากาศ ขอไข่ ศักยภาพของภูมิประเทศ คอควาย ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ งองู ศักยภาพของศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิต ข้อ ห้า นายวิชัยมีอาชีพขับรถรับส่งสินค้า เป็นการประกอบอาชีพตามศักยภาพในข้อใด กไก่ ศักยภาพของภูมิอากาศ ขอไข่ ศักยภาพของภูมิประเทศ คอควาย ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ งองู ศักยภาพของศิลปวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิต
หลังจากที่เราทำแบบทดสอบกันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะเข้าสู่บทเรียนกัน ในเรื่องการวิเคราะห์ธุรกิจตามศักยภาพ ห้า ด้าน บนเส้นทางของเวลา ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของการวิเคราะห์ธุรกิจตามศักยภาพ ห้า ด้าน บนเส้นทางของเวลากันก่อนนะครับ การวิเคราะห์ธุรกิจตามศักยภาพ ห้า ด้าน บนเส้นทางของเวลา หมายถึง การวิเคราะห์ธุรกิจตามศักยภาพ ห้า ด้าน ได้แก่ศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ ศักยภาพของพื้นที่ตามลักษณะภูมิอากาศ ศักยภาพของภูมิประเทศ และทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่ ศักยภาพของศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่ ตามวัฏจักรของการประกอบอาชีพ ธุรกิจ สินค้า หรือการบริการในช่วงระยะเวลาหนึ่งของการดำเนินการ
การวิเคราะห์ธุรกิจตามศักยภาพ ห้า ด้าน จากการเปลี่ยนแปลงไปทุกด้านในโลกได้แก่เศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี พลังงานสิ่งแวดล้อม การส่งข่าวสารถึงกัน ล้วนส่งผลการเปลี่ยนแปลงด้านความเป็นอยู่ของประชากรทั้งสิ้น การจัดการด้านการศึกษาเป็นกลไกสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรของชาติ ให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น การพัฒนาการศึกษาโดยคำนึงถึงความแตกต่างของพื้นที่และส่งเสริมแต่ละพื้นที่ให้มีศักยภาพสูงสุด ถือเป็นการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ศักยภาพของพื้นที่ ห้า ด้าน หมายถึงศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ ศักยภาพของพื้นที่ตามลักษณะภูมิอากาศ ศักยภาพของภูมิประเทศ และทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่ ศักยภาพของศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ ทรัพยากรธรรมชาติหมายถึง สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งมนุษย์สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตประจำวัน และการประกอบอาชีพ ทรัพยากรธรรมชาติได้แก่ ป่าไม้ แม่น้ำ ลำคลอง อากาศ และธาตุต่างๆ ทรัพยากรธรรมชาติบางชนิดใช้แล้วหมดไป สอง ศักยภาพของพื้นที่ตามลักษณะภูมิอากาศ ในแต่ละพื้นที่จะมีลักษณะภูมิอากาศแตกต่างกัน เช่น ประเทศไทยในภาคกลางมีอากาศร้อน ภาคใต้มีฝนตกเป็นเวลานาน ภาคเหนือมีอากาศเย็น โดยเฉพาะอาชีพเกษตรกรรม ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศเป็นส่วนใหญ่ สาม ศักยภาพของภูมิประเทศและทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่ สภาพภูมิประเทศ และทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่จะแตกต่างกัน เช่น เป็นภูเขา เป็นที่ราบสูง ที่ราบลุ่ม แต่ละพื้นที่มีผลต่อการขยายอาชีพ สี่ ศักยภาพของศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ ทั้งในประเทศ และต่างประเทศ มีศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน ดังนั้นแต่ละพื้นที่สามารถนำสิ่งเหล่านี้มาใช้ในอาชีพได้ ห้า ศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่ ทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่หมายถึง ความรู้ความสามารถของมนุษย์ ที่มีภูมิปัญญาทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน ด้านการประกอบอาชีพต่างๆในพื้นที่นั้น เมื่ออาชีพนั้นมีความมั่นคงในพื้นที่นั้นๆ แล้วอาจจะขยายไปพื้นที่อื่นๆ การกระจายความสามารถของทรัพยากรมนุษย์ ที่สามารถทำได้โดยการอบรมผู้ที่สนใจ ให้ความรู้นั้นๆ ให้สามารถนำไปพัฒนาอาชีพ ในแต่ละพื้นที่ได้ ผู้ประกอบการที่มีอาชีพมั่นคง โดยผ่านการพัฒนาจนกระทั่งเป็นที่รู้จักแพร่หลาย สามารถทำให้ธุรกิจก้าวหน้า โดยการเพิ่มคุณภาพให้มากขึ้น ซึ่งนำศักยภาพ ห้า ด้านมาประกอบการพิจารณาด้วย ค่ะครูกุ้งคะวันนี้เรามีกลุ่มอาชีพตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ
อยู่ดีเหมือนกันครับครูแมวว่าแต่กลุ่มนั้นอยู่ที่ไหนครับ
เป็นกลุ่มอาชีพการทอผ้าขาวม้าทอมือบ้านพรสวรรค์เราไปดูกันเลยไหมคะ
ครับผม
ค่ะไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าบ้านพรสวรรค์หมู่ที่แปดตำบลเขาฉกรรจ์อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับ
ค่ะวันนี้นะคะเรามีกลุ่มอาชีพที่เข้มแข็งนะคะมาให้ข้อมูลกับเรานะคะโดยมีรองประธานกลุ่มและฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์นะคะที่มาให้ข้อมูลค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะมารู้เรื่องศักยภาพของกลุ่มทอผ้าบ้านพรสวรรค์นะคะเราก็มารู้จักคุณจุ๊บแจงนะคะซึ่งเป็นฝ่ายการตลาดและฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกลุ่มค่ะ ค่ะคุณจุ๊บแจงคะศักยภาพของกลุ่มเราเป็นอย่างไรคะ
กลุ่มเราเนี่ยนะคะเริ่มต้นเดิมทีนะคะของเราเนี่ย เป็น โอท็อป ก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะแล้วก็พัฒนาต่อยอดจนได้วิสาหกิจชุมชนซึ่งปัจจุบันนะคะปีนี้เราได้เป็นวิสาหกิจชุมชนดีเด่นนะคะระดับจังหวัดเลยนะคะแล้วก็ต่อยอดจนมาถึงเป็นศูนย์การเรียนรู้ในปัจจุบันนี้นะคะนอกจากเป็นศูนย์การเรียนรู้ของศูนย์ทอผ้าของเราเนี่ยนะคะแล้วก็ยังเป็นศูนย์บริการข้อมูลท่องเที่ยวด้วยค่ะเพราะว่าของเราอะค่ะได้เป็นชุมชนท่องเที่ยว โอท็อป นววิถีด้วยค่ะซึ่งตรงนี้นะคะเรา รองรับทั้งนักท่องเที่ยวเองนะคะแล้วก็บุคลากรทั้งในส่วนของข้าราชการเองแล้วก็นิสิตนักศึกษานะคะที่เข้ามาเรียนรู้แลกเปลี่ยนกันนะคะในส่วนของวัฒนธรรมการทอผ้าเองนะคะหรือว่าในเรื่องของการ ทำเส้นใยนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ้ายไหมต่างๆค่ะ
ปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามีการนำเอาเครื่องจักรมาใช้ทดแทนการทอผ้าด้วยมือแต่กลุ่มเรายังสามารถทำให้กลุ่มทอผ้าด้วยมือยังคงอยู่ไว้จนถึงทุกวันนี้ทำได้อย่างไรคะ
ค่ะเพราะว่าการทอผ้าด้วยมือค่ะ จุ๊บมองว่ามันเป็นเสน่ห์แล้วก็หลักๆเลยค่ะมันเป็นอัตลักษณ์ของความเป็นอีสานดั้งเดิมของชุมชนเราค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกการทำอะไรคะคุณแม่
การทอผ้าจ้ะทอผ้าขาวม้าจ้ะ
แล้วเราทอแบบนี้ คราวนี้เราต้องเปลี่ยนเส้นด้ายอยู่ตลอดเวลาไหมคะ
อันนี้อันนี้ทำอันชายมันแล้วจ้ะยังไม่ได้อันเปลี่ยนสี นี่เสร็จแล้วจะเสร็จผืนแล้วนี่ เลยได้ทอสีเดียว
ค่ะคุณพี่คะที่เห็นอยู่นี่เขาเรียกขั้นตอนการทำอะไรของเรื่องของการทอผ้าคะ
อ๋อที่เห็นอยู่นี่คือขั้นตอนการทำเครือหูกค่ะ หรือว่าเครือเส้นยืน หรือว่าที่บ้านเขาคือทำหูก ก็คือนี่คือเส้นยืนแล้วก็อันนี้คือวิธีหวีหูกค่ะหวีเส้นยืนเพื่อเราจะไปม้วนม้วนไปตรงนั้น แล้วก็เอาไปต่อจากใส่เฟืองแล้วก็ค่อยทอค่ะ ขึ้นกี่ค่อยทอได้ค่ะ
ค่ะ แล้วปกติเราต้องทำกี่คนคะที่ว่าจะทำได้อย่างเงี้ยค่ะหรือต้องหลายคนแบบนี้คะ
ใช่ค่ะต้องสามสี่คนขึ้นไปค่ะ เพราะว่ามันมีหลายตำแหน่งที่ คนหนึ่งหมุนอีกสองคนหนึ่งมาจับเส้นตรงนี้ไม่ให้เพื่อไม่ให้เส้นติดกัน แล้วอีกคนนึงก็ไปจับตรงเครือตรงนู้น เพื่อให้เครือเขาไม่บิด แล้วก็ค่อยหมุนหมุนเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีวิธีแนะนำในเรื่องของเส้นสีไหมคะ ในเมื่อเราเราทำอย่างเงี้ยคือเราต้องตั้งสีไว้ก่อนเลยไหมคะว่าเราจะเอาสีไหนให้เข้ากับสีไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วก็มีวิธีเลือกสีคือต้องให้สีมันแมทกัน แล้วก็ว่าจะเอาทางเส้นยืนเนี่ยจะเอาสีไหน แล้วก็ตั้งตั้งได้นับเส้นทีละเส้นละเส้นว่าจะเอาเส้นไหน ให้มันเท่าเท่ากัน แล้วก็ เวลาไปทอก็จะเอาเส้นพุ่งอ่ะเส้นไหนให้มันแมทกับสี เราจะไม่ได้เอาสีเดียวกันทอทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันสีมันจะตัดกันแล้วมันจะทำให้สีไม่เด่นมาก แล้วก็จะทำให้ สีมันซอฟต์ลงเขาก็เรียกอะไรทุกวันนี้เขาเรียกแบบ สี พาสเทลอะไรประมาณเนี้ยที่คนรุ่นใหม่เขาชอบเขาไม่ชอบสีจัดจ้านไม่ชอบสีสีธรรมชาติหน่อยๆที่มันว่า คือให้มัน soft ๆเบาๆแล้วก็เป็นสีพาสเทลของเป็นธรรมชาติธรรมชาตินะคะ
ค่ะก็พอเราทอเสร็จก็เหมือนเสื้อที่ครูแมวใส่อย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นลายแบบเนี้ยก็คือตอนเราทอเส้นอะไรนะคะเขาเรียกเส้นพุ่ง
เส้นพุ่งค่ะ
เส้นพุ่งอ่ะก็คือต้องสลับสีเหมือนกันไม่ใช่ทอสีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วแต่กลุ่มแม่บ้านเขาจะออกแบบมาว่าต้องใส่ประมาณสามสีสองสีอะไรประมาณนี้ค่ะเป็น ลายคู่หรือลายตาเดี่ยวอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อค่ะก็ช่วยกันนะคะคนในกลุ่มทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะที่ช่วยกันอยู่ทำอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะนี่คือคนในกลุ่มทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะแล้วรายได้ก็คือหมุนเวียนอยู่ในกลุ่มใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วในชุมชนของเรานะครับ มีการใช้วิถีชีวิตอย่างไรครับ
ด้วยพื้นฐานชุมชนเองนะคะแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยชุมชนของเราเป็นชุมชนที่ย้ายมาจากทางภาคอีสานนะคะเขาก็ได้นำภูมิปัญญาเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นการปลูกฝ้ายปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะคะหรือแม้กระทั่งจักสานต่างๆนะคะ นำติดตัวมาด้วยนะคะซึ่งแต่ดั้งเดิมเลยเนี่ยความจริงเนี่ยเขาทำเกษตรกรรมก่อนนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าเนี่ยเขาทำใช้ในครัวเรือน
แล้วคนในชุมชนครับนำผ้าขาวม้าทอมือไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรครับ
ถ้าโดยแต่ดั้งแต่เดิมเลยนะคะเวลาที่เขาทอมาเนี่ยเขาก็ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการนุ่งห่มหรือว่าออกไปไร่ไปสวนอย่างผ้าขาวม้าผืนผืนนี้ค่ะก็คือเขาเรียกว่าผ้าคลุมไหล่แต่ว่าบางคนเขาก็อาจจะเอาไปคลุมแดดไป กันฝุ่นไปเช็ดเหงื่ออันนี้ถ้าแบบมองในอดีตนะคะแต่ว่าถ้าเป็นปัจจุบันนะคะเราก็มีการแปรรูปเป็นเสื้อผ้านะคะเป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นหมอนเป็นของใช้ต่างๆที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะเราก็ นำไปจำหน่ายสู่ท้องตลาดค่ะมีความหลากหลายของผลิตภัณฑ์มากขึ้นค่ะ
ครับ
ค่ะแล้ววัฒนธรรมในสมัยก่อนนะคะที่มีมายาวนานเนาะบางทีมันก็หายไปสูญหายไปอย่างเงี้ยแล้วกลุ่มของเราอ่ะรักษาวัฒนธรรมประเพณีแบบนี้ไว้อย่างไรคะ
อันนี้ด้วยความว่ามันเป็นความตั้งใจของชุมชนเองนะคะที่อยากจะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไม่ว่าจะเป็นการทอผ้าขาวม้าด้วยมือเองหรือว่าจักสานเองนะคะเรา ปลูกฝังนะคะมารุ่นสู่รุ่น
อ๋อแล้วเราก็จะเห็นได้ว่ามีน้องรุ่นใหม่นะคะ มาเรียนรู้ในเรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปถามน้องกันค่ะว่าทำไมน้องถึงสนใจในเรื่องการทอผ้าคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็คืออยู่กับแม่มาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ แล้วทีนี้เห็นแม่ทำมาตลอดก็แบบว่าเวลาว่างปิดเทอมเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบมาช่วยแม่บ้างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็จะเห็นได้ว่าก็เหมือนรุ่นสู่รุ่นนะคะก็จากรุ่นคุณแม่นะคะคุณลูกก็มาทำต่อเนาะ
ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ที่มีอยู่นำมาใช้ประโยชน์กับการทำกิจกรรมกลุ่มอย่างไรครับ
ค่ะด้วยพื้นที่ของเรานะคะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมมีทั้งน้ำดินนะคะแล้วก็พืชหลักๆที่นำมาใช้นะคะก็จะมีทั้งฝ้ายเองนะคะแล้วก็จะมีทั้งตัวหม่อนนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเราจะเอามาแปรรูปเป็นเส้นใยนะคะเริ่มต้นจากตัวน้ำนะคะน้ำของเราเนี่ยค่ะในพื้นที่จะมีแหล่ง น้ำก็คือจะมีสระนะคะแต่ละพื้นที่เนี่ยค่ะ ไว้ทั้งเก็บกักยามใช้ยามหน้าแล้งหรือว่าทำมาเนี่ยค่ะมาลดน้ำฝ้ายหรือว่าหม่อนเองนะคะแล้วก็ในส่วนของดินนะคะพื้นที่ของเราอะค่ะเขาจะเหมือนกับว่าทางชุมชนนะคะเขาจะ เตรียมพื้นที่ไว้นะคะไว้สำหรับปลูกพืชชนิดนี้ไว้อยู่แล้วเพื่อมา ประกอบกิจการนะคะต่างๆรวมถึงตัวพืชเองนะคะก็คือตัวฝ้ายนะคะแล้วก็ตัวหม่อนตรงนี้นะคะเมื่อน้ำดีแล้วนะคะดินดีแล้วเวลาที่เราปลูกพืชพวกนี้ออกมานะคะก็ทำให้ตัวต้นนะคะมีความแข็งแรงสมบูรณ์เวลาผลิตออกมาเป็นเส้นใยค่ะก็คือของเราเนี่ยจะได้เส้นใยที่มีคุณภาพดีรวมถึงนะคะทางชุมชนเองค่ะเรารณรงค์ให้ ลดใช้นะคะสารเคมีเพราะฉะนั้นมันก็เลยส่งผลนะคะว่าทำให้ไม่ว่าจะเป็นดินเองน้ำเองหรือว่าพืชเองค่ะก็ส่งผลว่ามันดีทั้งหมดเลยพอเราผลิตเป็นสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วเงี้ยนะคะ มันก็ส่งผลให้ผู้บริโภคอะนะคะเขา ไม่ได้รับเคมีต่างๆเข้าสู่ร่างกายค่ะ
แล้วสภาพภูมิอากาศล่ะครับ
ค่ะด้วยจังหวัดสระแก้วนะคะอยู่ในภาคตะวันออกจึงมีสภาพอากาศที่ร้อนชื้นทำให้เหมาะกับการปลูกทั้งฝ้ายเองแล้วก็ปลูกทั้งหม่อนเองค่ะ
ครับแล้วสภาพภูมิอากาศร้อนชื้นนี้นะครับส่งผลกระทบ อย่างไรบ้างครับ
คือถ้าเริ่มต้นที่เราเอาตัวฝ้ายหรือว่าตัวหม่อนนะคะมาปลูกเนี่ยก็มีผลกระทบเหมือนกันค่ะแต่ว่าเราพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงค่ะจนปัจจุบันนี้เราได้ทั้งพันธุ์ฝ้ายแล้วก็พันธุ์หม่อนนะคะมาปลูกจน มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานค่ะต่อสภาพอากาศค่ะ
ครับ
แล้วทำเลที่ตั้งล่ะคะ
ค่ะด้วยกลุ่มของเรานะคะอยู่ในพื้นที่ชุมชนนะคะแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยทำให้มีทั้งไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาเองในหน่วยงานราชการเองนะคะเข้ามาศึกษาดูงานแล้วก็เกิดเป็นกิจกรรมในส่วนของการแปรรูปแล้วก็ปัจจุบันนี้ค่ะเราก็มีสินค้าหลากหลายเลยนะคะทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะจากตัวเขาฉกรรจ์เองซึ่งตัวชุมชนของเราค่ะมีพื้นที่ค่ะใกล้ใกล้ๆนะคะกับทางเขาฉกรรจ์นะคะทำให้ปัจจุบันนี้ค่ะทางกลุ่มเองค่ะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาซื้อสินค้านะคะเป็นจำนวนมากค่ะ
ค่ะแล้วถ้ามีชุมชนอื่นที่เขาอยากทำกลุ่มทอผ้าเหมือนกลุ่มของเราอย่างนี้นะคะเราจะสามารถไปให้ความรู้กับเขาได้ไหมคะในพื้นที่ชุมชนอื่นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ด้วยพื้นฐานของกลุ่มเองนะคะเป็นกลุ่มที่ เป็นศูนย์ให้ข้อมูลแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้อยู่แล้วนะคะซึ่งคนในชุมชนเองค่ะบรรดาแม่ๆเนี่ยสามารถที่จะเป็นวิทยากรให้ความรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งการปลูกการทอนะคะหรือว่าการทำฝ้ายการทำไหมนะคะแล้วก็ปัจจุบันนะคะเรามีการเชื่อมโยงข้อมูลการท่องเที่ยวต่างๆนะคะเราก็สามารถที่จะให้แม่ๆค่ะไปเป็นวิทยากรตามพื้นที่ต่างๆได้ค่ะ
กลุ่มแม่บ้านบ้านพรสวรรค์หมู่ที่แปดตำบลเขาฉกรรจ์อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วมักใช้เวลาว่างที่มีไปใช้ในการทอผ้าซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดมาทอและตัดเย็บเป็นเครื่องนุ่งห่มเครื่องแต่งกายอาทิเช่นผ้าขาวม้าผ้าชิ้นผ้าคลุมเป็นต้น โดยใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นที่หาได้ไม่ว่าจะเป็นการปลูกฝ้ายมาปั่นเป็นเส้นฝ้ายและย้อมด้วยสีธรรมชาติที่ใช้จากเมล็ดหรือเปลือกไม้ที่หาได้จากชุมชนเช่นคามมะเกลือเป็นต้นปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของกลุ่มมีมาตรฐานรองรับ โอท็อป สี่ดาวและมาตรฐานมผช รวมถึงจัดตั้งเป็นศูนย์สาธิตและแปรรูปผ้าขาวม้าเพื่อให้ผู้สนใจได้เยี่ยมชมและเรียนรู้ภูมิปัญญาจากการทอผ้าของชุมชนบ้านพรสวรรค์
หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องการวิเคราะห์ธุรกิจตามศักยภาพ ห้า ด้านบนเส้นทางของเวลาไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำแบบทดสอบหลังเรียนกัน เพื่อวัดความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบทดสอบกันเลยนะครับ
ข้อหนึ่ง สิ่งใดมีความสำคัญมากที่สุดในการพิจารณาเลือกสินค้าเพื่อจำหน่ายในท้องถิ่น กอไก่ สิ่งแวดล้อมภายในร้าน ขอไข่ ทำเลที่ตั้ง คอควาย ศิลปวัฒนธรรมประเพณี งองู ราคาสินค้าเฉลย คอควาย ศิลปวัฒนธรรมประเพณี ข้อสอง ข้อใดมีความสัมพันธ์กันมากที่สุดในการทำการเกษตร กอไก่ ทำเลที่ตั้งกับศิลปวัฒนธรรมประเพณี ขอไข่ ศิลปวัฒนธรรมประเพณีกับทรัพยากรมนุษย์ คอควาย ลักษณะภูมิอากาศกับทำเลที่ตั้ง งองู ทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่กับลักษณะภูมิอากาศ เฉลย งองู ทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่กับลักษณะภูมิอากาศ ข้อสาม นายวิชัยมีอาชีพขับรถรับส่งสินค้า เป็นการประกอบอาชีพตามศักยภาพในข้อใด กอไก่ ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ ขอไข่ ศักยภาพของภูมิประเทศ คอควาย ศักยภาพของภูมิอากาศ งองู ศักยภาพของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิต เฉลย กอไก่ ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ ข้อสี่ อาชีพการทำประมง เป็นการประกอบอาชีพตามศักยภาพในข้อใด กอไก่ ศักยภาพของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิต ขอไข่ ศักยภาพของภูมิประเทศ คอควาย ศักยภาพของภูมิอากาศ งองู ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ เฉลย ขอไข่ ศักยภาพของภูมิประเทศ ข้อ ห้า สุดาผลิตผ้าฝ้ายทอมือ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น เป็นการประกอบอาชีพตามศักยภาพในข้อใด กอไก่ ศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติ ขอไข่ ศักยภาพของภูมิประเทศ คอควาย ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ งองู ศักยภาพของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิต เฉลย งองู ศักยภาพของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิต
จากที่ได้ลงพื้นที่ดูกลุ่มตัวอย่างการทอผ้าขาวม้าบ้านพรสวรรค์ หวังว่านักศึกษาจะตระหนักถึงคุณค่าในเรื่องของทรัพยากรทั้งห้าด้าน หลังจากที่รับชมมาแล้ว
ตอนนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วนะครับ ขอขอบคุณสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา เจอกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ